จากที่เราแบบเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ชอบแต่งหน้าพอเวลาเดี๋ยวนี้เหมือนว่า เรารู้สึกแต่งหน้าแล้วมันดูดีขึ้นนะคะ ชื่อปุ้ยค่ะ มาฉีดไขมันค่ะ เติมใบหน้าค่ะ คือร่องตาร่องใต้ตามันลึกอะค่ะ แล้วก็มันมีแบบช่วงแบบหลาย ๆ ที่อะค่ะ ที่มันแบบไม่เต็มอะค่ะ ก็เลยจะมาเติมเต็มค่ะ ก็พอดีขับรถผ่านมาแล้วเห็นคลินิกอะค่ะ ก็เลยแวะมาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าถ้าเติมไขมันหน้าเด็กคือ มันจะเห็นผลแล้วมันจะแบบจะทำให้เราดูแบบหน้าเติมเต็มได้ดีอะไรประมาณนี้ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำ <laughs> ไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับแบบนี้มาก่อนค่ะ ก็ไปศึกษามาค่ะ คือรู้ว่าคุณหมออะจบด้านศัลยกรรมตกแต่งโดยตรงอะค่ะ ก็เลยมั่นใจยิ่งขึ้นเลยค่ะ ก็เลยอยากมาทำค่ะ โอเคมากเลยค่ะ ดูจากสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ ได้มาตรฐานนะคะ ชอบค่ะ ค่ะชื่อปุ้ยค่ะ มาเติมไขมันบนใบหน้าค่ะ ก็รู้สึกดีขึ้นสวยขึ้นนะคะ พี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทักว่าหน้าใสขึ้น มันอิ่มขึ้นนะคะ เพราะเป็นคนที่แบบมีริ้วรอยเยอะอะค่ะ ช่วงตามร่องแก้มใต้ถุงตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหย่อนเยอะค่ะ ดีขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าทำแล้วรู้สึกแบบตึงขึ้น ตรงร่องแก้มก็คือเต็ม ตั้งแต่ทำมารู้สึกแบบแต่งหน้าแล้วมันติดขึ้นนะคะ ตอนก่อนทำเวลาถ่ายรูปอะจะไม่ค่อยชอบถ่ายค่ะเวลายิ้มเวลาอะไรเงี้ยตรงใต้ถุงตาค่ะ มันจะเป็นอะไรที่เห็นชัดมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะหมองคล้ำค่ะ พอตอนทำแล้วก็รู้สึกแบบมั่นใจอะค่ะ เพราะว่าแลดูมันสวยขึ้นค่ะ ที่นี่ดีมากเลยค่ะ ทั้งคุณหมอผู้ช่วยคุณหมอแบบน่ารักทุกคนเลยค่ะ ความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยโอเคทุกอย่างค่ะ ความปลอดภัยดีมากเลยค่ะ ก็เปลี่ยนแปลงนะคะ รู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้น จากที่เราแบบเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ชอบแต่งหน้าพอเวลาเดี๋ยวนี้เหมือนว่า เรารู้สึกแต่งหน้าแล้วมันดูดีขึ้นนะคะ คุณหมอจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนอะไรที่เราไม่รู้แล้วเราอยากทำอะไรไหนที่เราคิดว่ามันไม่สวยเราต้องการทำอะไรเงี้ยปรึกษาคุณหมอได้โดยตรงเลยค่ะ ว่าคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะอะไรเงี้ยแนะนำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้น 10 เลยค่ะ